ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับเจ๊น้ำการค้านะครับผมหากทุกท่านกำลังมองหาร้านเติมเกมที่เติมถูกเติมไวและปลอดภัยสำหรับ ไอ ดี ทุกท่านนะขอแนะนำที่นี่เลยนะผมเจ๊น้ำการค้าที่นี่เขาเปิดบริการมามากกว่า เจ็ด ปีนะผมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่สำหรับเกมมือถือสามารถเติมได้หมดทุกเกมนะผม TOSN Cookie Run อาร์ โอ โอ ไม่ว่าจะเกมอะไรทุกท่านสามารถทักเข้าไปติดต่อสอบถามได้เลยร้านนี้เปิดบริการแทบแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและอีกทั้งยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วยนะอย่าลืมนะครับผมอยากเติมถูกอยากเติมไวต้องเจ๊น้ำการค้านะครับ
อ่ะไหนเช็คดิอ่ะโอเค เอาวันนี้เรามากันแบบ clean clean หน่อยละกันนะเอ้ยไอ้นี่บัง <laughs> เฮ้ยบัง โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ผม INTSAMA กันอีกแล้วนะครับผมใน TOSN นะครับผมก็มีหลายคำถามที่คนถามเขากันมานะครับผมเกี่ยวกับฮานาโกะเนาะทั้งคอมเมนต์แล้วก็แชทส่วนตัวบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็วันนี้จะมาตอบให้นะครับผมแล้วก็แนวทางการอัพฮานาโกะนะครับผมตอนนี้ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะผมเราไปกันแบบรวดเร็วนะเออฮานาโกะตอนนี้ของผมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะผมก็คือ เยอะนะเอาจริงๆคือเยอะมากเลยผมเติมไป เติมซื้อไปสองแพ็คครับก็คือสัปดาห์ที่แล้วเนาะเติมห้าร้อยเอ้ยเติม สามห้าศูนย์ไปปะเออรอบนึงแล้วก็สามห้าศูนย์อีกรอบนึงใช่ปะ อืมแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วมีห้าห้าศูนย์แล้วก็แพ็คเด้งอีกแพ็คหนึ่งนะผมให้ฮานาโกะตัวนี้ขึ้นเลเวลสี่นั่นเองนะผมเออ โอเคเนาะอ่ะโอเคนะครับ เรามาเริ่มเรามาเริ่มกันที่การอัพฮานาโกะก่อนเลยนะผมในส่วนของฮานาโกะแต่ละตัวนะผมก็จะมี อ่าค่า stat ที่ให้เราที่แตกต่างกัน นะผมอันนี้คือบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันให้แตกต่างกันเหมือนตัวเห็ดตัวนี้นะครับ skill ดูดซับของเขาจะเป็นในส่วนของ block damage level หนึ่งเนาะแล้วก็จะมีอวยพรเลเวลหนึ่งนะครับผม แล้วก็ในส่วนของกระดิ่งอ่าตัวน้องกระดิ่งลมตรงนี้จะมี damage critical level สามสาบแช่งเลเวลหนึ่งนั่นเองนะครับผม ก็คือที่เป็นเลเวลหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าในส่วนของตัวผมอะ ใส่จิตใจไว้แค่หนึ่งช่องก็คือเนี่ยเขาต้องการเจ็ดสิบห้าจิตใจใช่ไหมมันก็ทำให้สาบแช่งเลเวลหนึ่งเนี่ยปลดขึ้นมาได้แล้วก็ในส่วนของปัญญาที่เลเวลสามเพราะมันใช้หนึ่งร้อยเก้าสิบตอน อ่าเอ้ยสามร้อยแปดสิบเออนะครับผมก็คือถ้าจะขึ้นเลเวลสี่เนี่ยมันต้องเป็นหกร้อยห้านั่นเองนะผมตอนนี้ของผมอยู่ที่สามเก้าแปดนะครับผมเนาะก็ เอาง่ายๆนะผมในส่วนของอ่าแต่ละตัวนะจะให้เราสอง stat นั่นเองนะครับผมซึ่งการ ที่เราอัพอ่าตัวกระดิ่งลมเนี่ยไม่ถึงเลเวลสี่หรือว่าอ่าแต้มหกร้อยห้าเนี่ย ก็คือไม่ต้องไปคะยั้นคะยออัพมันแต่ให้มาบริหารด้านล่างด้วยนั่นก็คือในส่วนของอ่า stat รองนะผมถ้าเป็นตัว อันนี้ก็จะเป็นอีกอีกอันนึงใช่ไหมเออของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะผมนี่เห็นไหมก็จะเป็นสาบแช่งนะผมก็คือใส่คู่ซึ่งไอตัวใส่คู่ตรงเนี้ยมันมีให้อยู่แล้วนะครับผมมันมีให้เราอยู่แล้วใน quest อ่าในในเดินสำรวจเมืองใหม่เนาะมันก็จะมีกล่องให้เลือกเลยนะครับก็เลือกกันดีๆนะผมที่จะเอามาใส่ เนาะเพราะว่าตอนเนี้ยอย่างที่เห็นนะมีแปดสิบ แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบแล้วก็เจ็ดแปด เจ็ดแปดนะผมแล้วก็ตรงนี้ที่ยังเป็นอ่ายี่สิบ ยี่สิบอยู่เพราะว่าน้องยังดูดซับไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็ถ้าถามว่าทำไมผมไม่เปิดตรงนี้ทั้งที่มันเปิดได้เพราะว่าผมยังหาฮานาโกะอีกตัวหนึ่งไม่ได้นั่นเองนะครับผมถึงเปิดมา ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้คุ้มด้วยนะผมณตอนนี้เนาะอืมเอากันง่ายๆคือมันยังไม่คุ้มนั่นเองนะผมก็ ฮานาโกะแต่ละตัวนะผมก็จะอัพขึ้นไปตามลำดับขั้นนะผมเหมือนอ่าตัวเห็ดเนี่ยเห็นไหมก็จะมีหนึ่งมันก็จะเปิดตรงนี้ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่งสองสามแล้วก็สี่นะผมก็พยายามดูกันดีๆนะผมเนี่ยเหมือนตอนนี้กระดิ่งลมอ่อนนุ่มผมใช่ไหมมันก็อัพมาถึงตรงนี้ละ ตรง อันเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะครับผมก็ใส่ได้ห้าช่องแล้วนั่นเองก็คือช่องต่อไปจะเป็นช่องนี้ แล้วก็ช่องต่อไปจะเป็นช่องนี้เพราะว่าถ้าเกิดใส่ไปเพียวๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่ดูดซับ ฮานาโกะต้องทะลวงถึงเลเวลห้าถึงจะดูดซับได้เห็นไหมเขาจะบอกไว้อ่ะตรงนี้ก็ฮานาโกะทะลวงถึงเลเวลเจ็ดถึงจะดูดซับได้นะผมอ่ะประมาณนี้นะผมก็พยายามใส่ให้ได้รับ stat พอๆกันนั่นเองนะผมเพราะว่าจะเห็นเลยว่าตัวเนี้ยจะอยู่ที่ อ่าหกหนึ่งสองหกศูนย์ นะผมก็ถ้าเกิดว่าสมมุติอ่ะเฮ้ยพี่ผมได้แต่อันเดิมเลยว่ะ มันไม่มีทางที่เราจะได้อันเดิมแน่นอนนะผมเรามีหนึ่งอันที่เราเลือกได้ก็คืออันนี้นะผมก็ถ้าถามว่าเฮ้ยพี่แต่แบบ เนี่ยผมอยากใส่แค่เนี้ยอ่ะผมสลับเลยได้ไหมเนี่ยผมใส่มาเป็นจิตใจอย่างเงี้ยปุ๊บ ถามว่าได้ไหมได้ครับแต่พลังหาย <laughs> ถามว่าได้ไหมได้ครับแต่พลังหายถามว่าทำไมหายครับเพราะว่าในส่วนของ damage critical ตรงนี้เห็นไหมของผมมันจะลดลงนะครับไม่ไม่ถึงสามร้อยแปดสิบละก็คือใส่จิตใจช่องหนึ่งได้เพื่อให้มันปลดมาตรงนี้ได้ให้มันปลดเลเวลหนึ่งได้ แต่ ถ้าเกิดเราไปเดินสำรวจอะเราจะได้กล่องมาใช่ไหมเพื่อเอามาใส่อะเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมมันเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองพันสี่ร้อย อะทุกคน ผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะ นี่คือจะเป็นในส่วนของการอัพฮานาโกะนะก็คือพยายามอัพให้เท่าๆกันนะผมก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆเออก็อัพหนึ่งอัพหนึ่ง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 แล้วก็สอง สอง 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 สองเรียงเรียงไปทั้งหมดนะเอออย่าพยายามอัพอันไหนอันใดอันหนึ่งนำนะครับอันนี้ผมอัพนำเพราะว่าผมจะเอาในส่วนของค่าสาปแช่งด้วยนะผมก็คือเอาพลังเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับผมไม่งั้นรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเออประมาณนี้นะทุกคนเนาะ แล้วก็ในส่วนของเห็ดตรงเนี้ยผมไม่ได้อัพเพิ่มเพราะว่าผมจะเอาในส่วนของฮานาโกะตัวหลักก่อนนะผมเพราะว่าไหนๆน้องก็มาขั้นสี่แล้วนะครับผมเนาะในส่วนตรงนี้นะครับนะ อ่ะแต่เห็ดเนี่ยก็คือเปิดมาอย่างละหนึ่งเลเวลแล้วแหละโอเคประมาณนี้เนาะเออถ้าเกิดเอาให้เข้าใจกันโดยง่ายนะครับผมแล้วก็ที่คนถามกันมานะผมการตั้งเอ่อการสับเปลี่ยนฮานาโกะสับยังไงเพราะว่าเนี่ยสมมติเปลี่ยนละแทนที่ปุ๊บ ปุ๊บแทนที่ละ เออแต่ตอนใช้ฮานาโกะ มันยังเป็นในส่วน ของฮานาโกะตัวเดิมอยู่ถูกปะมันมาต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้กลับก่อนนะ อ่ะ มันต้องมาเปลี่ยนในส่วนของตรงนี้นะผมตั้งค่าฮานาโกะทีมตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็กดอ่าปรับทีมด้านล่างนะครับล่างขวา แล้วก็เลือกที่จะติดตั้งฮานาโกะเพื่อที่จะสับเปลี่ยนได้เลยนะผมอ่ะเข้าใจเนาะพอจะเข้าใจใช่ไหม ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะบอกว่าเมื่อเปิดสวนฮานาโกะปลดล็อก สามกระถางก็จะมีแบบพวกอ่าติดตัวนะ skill ติดตัว ของฮานาโกะนะผมจะมีผลเมื่อเมื่อเมื่อเราปลดปลดล็อกแล้วนั่นเองก็คือปลดล็อกสามกระถางขึ้นมาแต่ผมไม่แน่ใจว่าต้องปลูกด้วยไหมนะอืมเพราะว่า ตอนเนี้ยเรายังไม่สามารถได้อีกตัวหนึ่งนะฮะไอตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้แต่ผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีแพ็คอะไรสักอย่างหนึ่งเร็วๆนี้แหละที่จะเด้งขึ้นมาเพื่อ ให้เรามาเอาฮานาโกะตัวใหม่กันอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผมไม่งั้น ก็แลดูจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีแค่สองตัวนะนะเพราะมันมีให้ตั้งสามกระถาง <laughs> ถูกไหมนะฮะประมาณนั้นเนาะ อ่า อ่ะในส่วนของฮานาโกะตรงนี้นะผม ก็แนะนำนะผมเรื่องการอัพอัพเลเวลขึ้นไปเนาะก็แนะนำให้ทุกคนอ่ะ อ่าอัพโดยการที่ว่า ไม่เชิงเฉลี่ยแต่จะเป็นการเน้นไปที่ฮานาโกะตัวหลักก่อนนะผมเพราะว่าอันนี้จะเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมจะอยู่ที่เลเวลสามเท่ากันทั้งคู่นะผมจะอยู่ที่เลเวลสามเท่ากันทั้งคู่ซึ่งพลังจะต่างกันอยู่เพราะว่าพวกของเขิงตรงเนี้ยเห็นไหม มัน อ่าแล้วว่าไงอ่ะ อ่ามันมันมันยังต่างกันอยู่นิดนึงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนให้นะครับอันนี้ผมสมมุติผมเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บ ไหนเห็นไหมพลังพลังมันก็ไม่ได้เพิ่มเลยแล้วก็ลดด้วยนะฮะอ่ะหรือว่าเปลี่ยนตรงนี้ อ่าเอาสอง stat ไปเห็นไหมพลังก็เพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวนะผมเพราะว่าถึงแม้อันนึงจะเป็นเลเวลสองแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเลเวลหนึ่งแต่โดยรวมพลังแล้วอ่ะตัวล่างอ่ะจะยังเยอะ กว่าอยู่ดีนั่นเองนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะเพราะว่าอ่ามันจะคิด ค่าพลังของฮานาโกะตัวหลักอ่ะมากกว่าฮานาโกะตัวรองนะผมนี่ถ้าเกิดผมสลับนะจะเห็นว่าตอนนี้อยู่ที่ห้าสามแปดร้อยใช่ปะแล้วก็ตัวนี้จะอยู่ที่สองหมื่นห้าร้อยนะถ้าผมถ้าเกิดผมสลับปุ๊บ อ่ะสลับปุ๊บอ่ะตรงนี้จะอยู่ที่ห้าหนึ่งหกร้อยตัวนี้อยู่ที่สองศูนย์หกหกเก้านะผมก็คือค่า stat มันจะไม่เท่ากันนั่นเองนะผมและด้วยอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าช่องตรงเนี้ยนะผมตัวล่างอ่ะเปิดได้แล้วแต่ตัวบนนะยังเปิดไม่ได้นั่นเองนะผมประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเคนะผมเพราะว่าตรงนี้มันใช้เลเวลหกสิบสี่เลยเนาะกว่าจะเปิดได้ อ่ะโอเคนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเท่าๆกันแล้วอ่ะพลังอาจจะเฉลี่ยกันได้แต่ผมว่า ตอนเนี้ยในส่วนของตอนนี้นะให้ แนะนำอ่าเร่งตัวใดตัวหนึ่งไปก่อนนั่นเองนะผมถึงจะดีที่สุดนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็บ่มก่อน กลับมาเท่าเดิม อ่ะโอเคประมาณนี้นะผมก็รวมๆก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะผมเกือบเกือบ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เอ้ย เจ็ดหมื่นแปดพัน นะผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในส่วนของวันนี้นะครับผมสำหรับการ อ่าบอกวิธีการอัพฮานาโกะที่ผมรู้สึกว่ามันมันมันโอเคที่สุดแล้วนะตอนนี้นะผมก็ เออใครว่าไม่โอเคก็ให้อันดับมันบ่งบอกไปละกัน <laughs> ให้อันดับมันบ่งบอกละกันนะเอาจริงๆนี่อยู่อันดับยี่สิบเลยนะเออแต่มันยังไม่รีให้นะฮะโอเคประมาณนั้นเนาะ อืมก็พยายามทำความเข้าใจแล้วล่ะครับผมก่อนที่จะเอามาบอกถ้าเกิดว่าทุกคนแต่ที่จริงอ่ะอัพผิดไปก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายหรอกอันเนี้ยเหมือนผมเนี่ยผมก็อัพรอใช่ปะไม่ได้เปิดอีกกระถางหนึ่งเพราะว่า ไม่รู้มันจะเอามาจากไหนเหมือนกันเออกว่าจะได้อีกกระถางหนึ่งนะผมอาทิตย์หนึ่งมันลงได้สามครั้งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย อาทิตย์หนึ่งมันลงได้แค่เนี้ยนะผมแล้วก็เนี่ยเปิดอีกอีกกี่วันก็ไม่รู้อ่ะกว่ามันจะเปิดถูกป่ะ เออแล้วมันก็ไม่ drop พอมันไม่ drop ก็แบบ เปิดไปก็ไม่ได้อะไรหรือเปล่าวะเออก็ เปิดไปแค่นี้ก่อนอะไรประมาณนั้นนะผมก็ ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันเช่นเคยนะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะผมใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งไว้ด้านล่างได้นะผมผมอ่านทุกคอมเมนต์แหละอันไหนที่แบบพิมพ์ตอบไม่ได้อะ ก็คือผมเอามาทำคลิปนี่แหละผมเอามาประมวลทำคลิปหรือว่า เอาไปตอบในไลฟ์แทนนะผมมันจะมันมันรู้สึกว่าตอบบางอย่างมันตอบเป็นคำพูดอะจะเข้าใจง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดพิมพ์ไปบางทีมันเข้าใจยากนิดหนึ่งนะผมก็ประมาณนี้นะผมแล้วนะวันนี้บ๊ายบายครับ